ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ่เอาหน้าเด้อ
สวัสดีแม่ละ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
บ่เอาเอาจั่งซี้แล้วบ่ต้องเอาหน้าแม่นบ่
ค่ะ เอาสำหรับ
สวัสดีนะลูกสวัสดีจ้า
เออ
เออ
เอาถามมัน
ค่ะ เป็นยังไงงวดที่แล้วสร้างเสริมสวยคือว่าโอ้ยหมานคักหมานแน่สนุกก็เลยมาตามฝาก FC เนี่ยค่ะ แต่พันเดินทางไปหาหนูดีกลับมานี่รู้สึกว่าสิลำซ้ำกว่าเก่าแม่นบ่ค่ะ
จ้าหมานอยู่ค่ะ
หมานน้อยก็ถือกลาวก็ถือกไทยก็ถือกโอ้ยสมานซ้อนแท้เนาะค่ะงวดที่แล้วฝันจังไหนแน่ค่อยได้คักได้แน่คักแท้ค่ะ
ฝันงวดเมื่อกี้นี่ฝัน อ่า ฝันเกี่ยวกับรถค่ะ
ค่ะอืม
อั่น ที่ฝันว่าให้ช่างมาซ่อมแอร์รถให้เนาะ
ค่ะ
อั่น ช่างเพิ่นเลยว่าเพิ่นเอานำ อ่า สี่ร้อยหนูก็เลยเอาแบงก์ห้าร้อยให้เพิ่น
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นทอนให้ ให้ร้อยหนึ่งทอนคืนมาค่ะ ช่างใหญ่ก็จักมาแต่ไสเพิ่นย่างมาเพิ่นเอางวงมาเกี่ยวเงินร้อยแหม
ค่ะ อืม
นั่นล่ะ ก็เลยตีเก้าหนึ่งห้า เก้าสี่หนึ่ง เพิ่นว่าบัตรทะเบียนรถเจ้าของอะห้าหนึ่งสี่สี่เนาะ
ค่ะ
แต่ว่าคันแม่นคันแม่นตีเป็นก็สิได้อยู่ดอกคือเก้ามันแนวมันมีเลขช้างก็เก้าเนาะ
ค่ะ
แบงก์ห้าร้อย
อืม
แล้วก็ช่างก็เอานำสี่ร้อยเนาะ แล้วก็เงินทอนก็ร้อยหนึ่งก็แม่นแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ซื้อบ่เป็น เอาบ่เป็นก็เลย ก็เลยว่า ก็เลยซื้อลอตเตอรี่ไว้ล่ะจ้ะซื้อเลขรถทะเบียนรถไว้ คือคืนต่อมาก็เลยว่าเอ้าคันสิออกเลขรถอีหลีก็ก็ให้ฝันเกี่ยวอีกเด้อซั้นดอก คืนต่อมาก็เลยฝันเห็นหลวงปู่เพิ่นเอา อั่น แผ่นทองมาติดเต็มรถอยู่ข้างในหั้น
อืม
ก็เลยว่าโอ๊ยบ่แม่นเลขเข้าแล้วบ่ซั้นดอกนั่นล่ะจ้ะก็เลยได้
ได้
ได้ลอตเตอรี่นำแหน่ ได้ใต้ดินนำแหน่ล่ะจ้ะ
อืม ค่ะ แต่ว่าได้โชคได้หมานเต็มๆเลยเน้องงวดที่แล้ว
ได้ แม่นจ้ะก็พอได้อยู่ บัดนี้ก็เลย อั่น คืนต่อมาก็เลยมาฝัน ฝันเห็นยายเพิ่นล่ะยายเฒ่าเลาตายไป
ค่ะ
เลาพาไปกินลาบกินก้อยก็เลยโอ๊ยบ่แม่นเลขเข้าแล้วบ่ซั้นดอก เลยจ่มให้เลาอยู่ว่าตายไปก็บ่มาบอกเลขลูกหลาน
ค่ะ
บัดนี้เลาก็เลยคืนต่อมาเลาก็เลยมาว่า อั่น ปู่หลุบบอกให้ไปเอาผ้าแดงนำเพิ่นสิบหกผืนเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ
โอ้ อัน อันงวดใหม่แม่นบ่คะนี่
อั่นงวด อั่นงวดเมื่อกี้นี่ล่ะค่ะ แต่ว่าหั้นตามเลขงวดนี้แหมค่ะ
โอ้ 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 โอ้
เพราะว่าผัวเพิ่นเคยมาบอก
ค่ะ
ผัวเลาเคยมาบอก
ตองหวดเลย
ปีกายนี่ล่ะ
อืม
ผัวเลามาบอกปีกายนี่ แล้วงวดที่เลาบอกอะ คือมันบ่ออกแหม
ค่ะ
ก็เลยว่าสิลองเบิ่งต่อ ต่องวดนี้อีกนะ แต่ก็ซื้อลอตเตอรี่ซื้อหยังไว้แล้วล่ะ
เอา
ก็จั่งว่ามาฝัน ฝันงวดนี้ว่าฝันว่าได้ใส่สร้อยแขนเส้นบักใหญ่นั่นล่ะ
ค่ะหนึ่งหกนี่เนาะค่ะงวดนี้ฝัน
จ้า ก็คือมักคือมักหนึ่งหกหั้นล่ะ มัก
มักส่วนมักในใจนี่คือ16ลอตเตอรี่ก็ได้ไว้แล้วเนาะค่ะเนาะ
กับเลข แม่นจ้ะหนึ่งหกแต่อั่นบ่รู้ว่าสิมาหรือบ่มา คันเลาอยากกินลาบกินก้อย
อ่า
กับว่าอยากได้ผ้าแดงก็ก็สิให้มาสิบหกโลดหั้นเถาะ
อันฝันจั่งซี้ว่ามันเต็ม
จ้ะ
อืม
ร้อยเดะ
โอ้ว่ามันเต็มร้อยแม่นบ่แม่
แม่น
อืมถ้าฝันมัน
แกได้ทุกเที่ยเลยล่ะ
อืมถ้าฝันฝันเกี่ยวเพิ่นนี่ต้องได้โชคได้หมาน
แม่น
ค่ะอืมฝันนี่มื้อต้องงวดเลยแม่นบ่ค่ะ หรือว่า หรือว่าแต่งวดก่อน
อั่น อั่น ฝันที่ยายเลามาบอกนี่คืองวดก่อน แต่ว่า อั่น ใส่สร้อย ได้ใส่สร้อยนี่คืองวดนี้ค่ะ
ค่ะ เอาก็ลองตีช่วยกันเบิ่งเนาะ FC ทางบ้านหรือว่า เห็นเป็นตัวใดเนาะฝันว่าได้สร้อยใส่สร้อยแขนใหญ่นี่สิเป็นหยังเนาะ
บ่รู้ว่ามันเลขมันเข้าแล้วบ่หรือ หรือสิได้โชคอีกซั้นเดะ
แต่ว่าซื้อไว้แล้ว
อืม แต่ว่าซื้อนั่นซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว กับซื้อกับซื้อเลขทะเบียนรถนั่นล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ทะเบียนรถก็ห้าหนึ่งสี่สี่เนาะ
ห้าหนึ่งสี่สี่
จ้ะ สิบสี่ก็ออกไปแล้วก็สิรอเบิ่งสิบห้า
ค่ะ
สิบห้า สี่ห้านั่นแหละ ก็เผื่อสิบห้าแต่ว่าสิบห้ามันดังคักเดะงวดนี้ เผื่อมันขึ้นสิบหกเราเฮ็ดจั่งใดเนาะ
โอ้มันก็เป็นไปได้เนาะค่ะเนาะ
แม่นค่ะ มันเป็นไปได้
อะไรก็เกิดขึ้นได้
จ้ะ ลองเบิ่ง
ฝัน ฝันจั่งซี้ว่าหั้นก็ได้
ตรง
ชุดก่อนก็ได้
อืม
ปีกาย
ถ้าตรง
ปีกายนี่หนูซื้อเบิดปีก็บ่ถูกเดะ ตั้งแต่ต้นปีมานี่หนูถูกเลขตลอดเลย
ปีนี้ล่ะถูกตลอดเลย
อืมแต่พัดกลับมาจากไปหาหนูดีมาแล้วก็ให้ว่าโชคมาเลยเนาะ
แม่นค่ะ
โอ้ทั้งลาวทั้งน้อยทั้งไทยค้อนเอเล่อยู่นี่เบิด
จ้ะ เอ้า เดี๋ยวนี้ได้เปิดสำนักในอันนี้แล้วตั้งกลุ่ม LINE
ในเพจแล้วแม่นบ่
ในเพจ
คนถือนำหลายเดะ
โอ้ย ต่อไปสิเป็นอาจารย์เด้บัดนี้ พร พารวยก็สิได้มาสัมภาษณ์อยู่เรื่อยเด้บัดนี้
พอได้ค่ากับข้าวแล้วจ้ะ
เออพออันอันซุมรายวันนี่ก็สิพอได้แต่ค่ากับข้าวเนาะ
จ้ะ พอได้ค่ากับข้าวยามมื้อเช้าก็ฮ้วย ยามมื้อเช้าก็ได้โจรอยู่เดะ เห็นว่าก็ได้ ได้ดาวได้โจรอยู่
บ่ค่ะเออบ่ธรรมดาตัวนี้เฮ็ดทุกอย่างเลยตัวสร้างเสริมสวยก็ได้
เพิ่นให้โชคมาก็ตามนั้นล่ะจ้ะ
อ๋อแต่ว่ามั่นใจนี่คือ16เนาะค่ะเนาะ
แม่นค่ะ มักค่ะสิบหกนี่
เดียวตัวเดียวเลยคือ16
จ้ะ
อ่าเดี๋ยวก็สิเขียนประกอบไว้อยู่ดอกก็สิมี15 16เนาะ
แม่ก็ซื้อไว้แล้วสองใบ
จ้ะ
โอ้15 16เนาะแล้วก็หยังอีกฮึ
สี่ห้า
45 45เอาบ่
จ้ะ สี่ห้า
45มีสามหางนี่แหละเนาะ
จ้ะแต่ว่า
ถ้ามักถ้าชอบก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะเพื่อเราได้โชคได้หมานวันนี้ร้านเสริมสวยนี่คือลูกค้าบ่ขาดจักเทื่อแต่มีเทคนิคพิเศษแบบใดหาแนะนำ FC ท ท่านอื่นแหน่ผู้เพิ่นเสริมสวย
โอ๊ย มีแต่ทำบุญเอานี่ล่ะจ้ะ บ่ได้เฮ็ดอิหยังดอก บ่ได้มีอิหยังดอก
อืม แต่ว่าลูกค้าบ่ขาดร้านเด้เดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ย
อืมผู้ใดสนใจก็เข้ามาเด้อ
อ่าร้านอยู่ไส
ร้านวาสนาเสริมสวยนะคะ
พิกัดพิพิกัดไสก็วาสนาเสริมสวย
จ้า
อืมค่ะ อยู่
กัดอยู่ไส
โนนสังเรานี่เนาะ
จ้า โนนสังนี่แหละ ทางเส้นสิไปโรงบาลน่ะค่ะ
อืมค่ะทางเส้นสิไปโรงบาลเด้อพี่น้องอยู่ทางโนนสังเนาะค่ะ อยากมาหามาแวะอยากให้เจ้าของสวยขึ้นก็ลองมาเด้อพี่น้องค่ะ เห็นบ่สินชัยสิสวยสิหล่อขึ้นแล้วเด้มื้อนี้
อืม
อ๋อ
กำลังมาเสริมสวย ผมก็สลวยสวยงามแล้วสินชัย
อุ๊ย ออกเจ็ดสี่ ห้าเจ็ดสี่ค่ะ
ห้าเจ็ดสี่พอบ่อยากเห็นชัด
นี่ล่ะมันสิออกอันน้อยที่สองเรานี่ล่ะ
อืมตามตัวน้อยที่สองเนาะบัดนี้เนาะ
ป๊าด อีแหมมา เอื้อย
ค่ะจั่งใด FC ก็ลองตามเบิ่งเนาะหาโชคหาหมานเนาะแม่เนาะ
จ้า
เออหาได้โชคได้หมานคือสร้างเสริมสวยเนาะ
แม่นอยู่ สร้างเพิ่นก็บ่ค่อยปาก
งวดงวดงวดนี้งวดนี้ก็สิบ่คิดว่าบ่ได้น้อยก็สิได้หลายพู้นล่ะ
อ่า เอองวดนี้มั่นใจบ่ได้น้อยก็ต้องได้หลายเนาะ
บ่ได้น้อยก็สิได้หลายตั่วมันฝันดีแหม
เอา ฝันดีคักกว่านี้เนาะ
จ้า
งวดงวดที่แล้วฝันว่าได้ ได้หยังก่อค่ะงวดที่แล้ว
ฝัน ฝันเห็นช้าง
ค่ะ
ฝันเห็นพระเพิ่นเอาแนวมาติดให้ในรถเนาะ เอาแผ่นทองบ่
ค่ะ
อือ แล้วก็ฝันว่าได้กินลาบกินก้อย นั่นล่ะ
อืมแสดงว่าได้
ก็ว่ามันฝันดีคักเติบแล้วล่ะ
ค่ะบัดนี้ก็มาฝันงวดนี้ก็มาฝันว่าได้ใส่สร้อยบ่ฮึ
แม่นค่ะ ใส่สร้อยแขนข้างนี้ล่ะ เส้นบักใหญ่เลย
อืมค่ะ
มื้อคืนก่อนนี่ก็ว่าไปแต่ไปซื้อกุ้ง
เอา
กุ้งใหญ่เรานี่แหม มีแต่ตัวใหญ่ใหญ่
ค่ะ เอาลองตีช่วยกันเด้อพี่น้องเด้อได้เทั้งกุ้งได้เทั้งสร้อยฮ้วยเลขมันสิบ่ถอนเอเหล่อยู่นี่เบิดผู้เดียว
สูตร
จั่ง
บ่
ใดฮึ
ว่า
สูตรใดฮึที่ว่าอั่น
เออ
จั่งว่า
เฮ เฮอันโทรไปบอกแม่ว่าถูกเลขแล้วแม่ว่าซั่นถูกลอตเตอรี่ว่าซั่น
ว่า
เออ ก็งวดว่างหั้นล่ะ
อ่า
อันแม่ขออั่นใส่อั่นสร้อยนำบ่ให้แม่แหมแต่แม่ก็บ่ถืออีหลีแล้ว
อ่า
พ่อก็ฝันพ่อเลาก็ฝัน
แม่บ่ได้ซื้อ
โอ้
เลาว่าเลาฝันดี
ค่ะ
เลาว่า อั่น จักเขาพากูไปไสบุ ไปขี่เด้อเดียงด้าง
แม่ก็แฮ่งเป็นคนอั่น
เด้อเดียงด้างก็เป็นเด้อเดียงด้างทองคำเพิ่นว่า
เออ
ก็เลยว่าเอ้า บ่แม่นลูกเจ้าสิถูกเลขบ่ก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะ
อันแม่แฮ่งเป็นคนงอนเป็นเนาะแม่ว่าอั่นเอาอีหลาคือได้ใส่ทองเส้นใหญ่แท้อั่นสองเส้นพู้นซุเที่ยก็ให้แม่ใส่หนักบาทคือกันเนาะให้แม่ใส่แหน่บ่แม่ใส่แล้วแม่ก็ไปขายซั้น
อา อา เออ
ฮะ
บัดเลขออกมาแม่หักแต่บ่ถูก
บ่โอ้เพิ่นบ่แบ่งให้บ่ได้แท้
ลูกถูกซ้ำบ่ แต่เขาก็ให้ใช้อยู่
ค่ะงวดนี้เอาใหม่เนาะแม่เนาะ
จ้า
งวดนี้เอาใหม่หาเราได้โชคได้หมานนำสร้าง
แม่น
วันนี้แอดแอดมินก็สิมาได้สัมภาษณ์ได้เป็นเปิดค่ายแล้วสิเป็นสำนักอาจารย์แล้วได้บัดนี้
โอ้ยถูกถูก
อาจารย์เสริมสวย
สำนักอาจารย์ดาว
ดู๋ เลขแต่วันพระเพิ่นก็ไปนอนเอาอยู่พู้นล่ะ
เอ่อ โอ้ไปนอนเอาอยู่
ร้าน ร้านซ่อมรถ
ร้านซ่อมรถให้ว่าภูมิ
เพราะว่าภูมิเพิ่นดี
ภูมิดีแม่นบ่แม่โอ้ให้ว่าเป็น
แม่น อยู่นี่เพิ่นก็ดีอยู่แต่ว่าอั่นที่ลูกสาวนั่นที่ถูกเลขดู๋ดู๋ก็มานอนนี่ถูกตลอดเลยเพิ่นนั่นก็ได้
ค่ะ ค่ะ โอ้ให้ไป
แต่เพิ่นนี่ก็ถูกอยู่พู้น
ค่ะ ผู้นี้ผู้นี้ดวงถูกอยู่กับอู่ซ่อมรถเนาะ
แม่น แม่นทุก
ค่ะ
อยู่นี่อยู่นี่เพิ่นให้ค้าขายจ้ะ
วันวันพระ
ค่ะ โอ้
เพิ่นเพิ่นให้ค้าขายอยู่นี่แต่ว่าอยู่พู้นเพิ่นให้ว่างหั้นก็ได้เลี้ยงหัวหมูเพิ่นเพราะว่าไปบนเพิ่น
ค่ะ ค่ะ
ก็สมหวังคือ
อืม สมหวังเนาะค่ะเนาะ ค่ะบัดนี้ทางแอดมินก็สิขอบคุณหลาย ๆ เด้อค่ะสำหรับคุณแม่กับช่างเสริมสวยคนสวยเด้อค่ะ
จ้า
เด้อค่ะ ค่ะสิจั่งใดก็อย่าลืมนะคะเดี๋ยวสิขึ้นตัวเลขแนวทางย้ำให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งที่
ซื้อโลดเด้อถ้าอยากรวย
น่ะสาธุค่ะแม่ซื้อเลยอยากรวยซั่นค่ะอ่าเอาค่ะ ขอบคุณคุณแม่หลาย
จ้า
ๆ ค่ะ
จ้า
ค่ะ
กับ
จ้า
ขอบคุณค่ะ
ช่างเสริมสวยหลาย ๆเด้อค่ะเด้อ
จ้า มันมานำกันทุกคน
ค่ะ ค่ะ